คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสำนักถังนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว intro มา
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานด้วยนะครับ วันนี้ช่องถังข้าวนะครับจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับสำนักถังนะครับ ทั้งโลกเก่าของถังซานและโลกใหม่นะครับ ที่ถังซานตั้งสำนักถังเองเลยเนาะว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับสำนักถังโลกเก่านะครับสำนักถังนะครับ แต่เดิมในชีวิตก่อนหน้าของถังซานนะครับ แบ่งออกเป็นสำนักชั้นในและชั้นนอกนะครับ สมาชิกชั้นในสามารถเรียนรู้ความลับนะครับ ทั้งหมดของสำนักถังได้นะครับ ก็คือเรียนรู้วิชาลับได้นะครับ ซึ่งมีมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับ และมีการสะสมข้อมูลต่างๆนะครับ ไว้มากมายสำนักถังนะครับ มีวิชาลับนะครับ และเทคนิคมากมายเกี่ยวกับอาวุธลับและพิษนะครับ อาวุธลับของสำนักถังนะครับ ได้รับการออกแบบและสร้างนะครับ ให้มีลักษณะที่บุคคลภายนอกนะครับ ไม่สามารถเลียนแบบได้เนาะก็คือออกแบบให้ยากนะครับ ให้มีกลไกซับซ้อนเนาะแม้แต่ศิษย์สำนักถังเองนะครับ ยังต้องเรียนรู้วิธีการทำอย่างยากลำบากนะครับ และใช้เวลานานเนาะกว่าจะมีความเชี่ยวชาญในการสร้างนะครับ และการใช้งานเนาะความแตกต่างของสำนักถังนะครับ ชั้นในกับชั้นนอกเนาะคือวิธีการใช้อาวุธลับนะครับ ของสำนักถังชั้นนอกนะครับ เน้นการใช้กลไกเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ร่วมกับการใช้พิษเนาะแต่สำหรับสำนักถังชั้นในนะครับ เน้นการใช้กลไกที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ และสำนักถังชั้นในนะครับ อาวุธลับจะถูกส่งจากอาจารย์ถึงศิษย์นะครับ โดยตรงเนาะและใช้ยาพิษน้อยมากนะครับ เนื่องจากโดยพื้นฐานแล้วนะครับ อาวุธลับที่ส่งต่อจากอาจารย์มานะครับ มีความรุนแรงจนไม่ต้องใช้พิษเนาะเมื่อถังซานได้เป็นศิษย์ชั้นนอกนะครับ ของสำนักถังเนาะ ก็เป็นได้เพียงเงาของความรุ่งโรจน์ในอดีตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าศิษย์ภายนอกไม่มีสิทธิ์จะเรียนรู้เทคนิคลับ หรือว่าวิชาลับของสำนักเนาะ มีแต่ศิษย์ภายในเท่านั้นที่จะเรียนรู้ได้นะครับ แต่วิชาต่างๆก็ยากเกินกว่าที่ศิษย์ภายในจะเรียนรู้ได้นะครับ ก็มาดูความแตกต่างระหว่างสำนักถังชั้นในกับชั้นนอกนะครับ เขาบอกว่าสำนักถังชั้นในนะครับ จะเน้นฝึกวิชาลับของสำนักเนาะ เกี่ยวกับสายตาและความแข็งแกร่งนะครับ เช่น เนตรปีศาจสีม่วงนะครับ หรือว่าหัดหยกเร้นลับเนาะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จำเป็นสำหรับศิษย์ชั้นในเลยนะครับ ทุกคนต้องใช้ 2 วิชานี้ได้เนาะ แต่สำหรับศิษย์ชั้นนอกนะครับ เน้นไปที่การสร้างอาวุธลับและการใช้พิษนะครับ มาดูสำนักถังโลกใหม่นะครับ โครงสร้างของสำนักนะครับ แบ่งเป็น 5 ส่วนเนาะ มีตรงกลางนะครับ กลางสำนักเนาะ จะเป็นจวนเจ้าสำนักนะครับ แล้วก็หอสี่หอนะครับ จะแบ่งเป็นหอทิศเหนือ ทิศตะวันออก ตะวันตก ทิศใต้นะครับ สำนักถังใหม่นะครับ ถูกก่อตั้งโดยถังซานเนาะ หอประชุมของสำนักนะครับ เรียกว่าหอหารือนะครับ ในสำนักนะครับจะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ จาก 4 ตระกูลที่มาเข้าร่วมสำนักเนาะ ก็คือ 1 หอยานะครับ จากตระกูลจอมทำลายนะครับ คอยคุมการปรุงยาและการป้องกันนะครับ หอที่ 2 คือหอพลังนะครับ เป็นของตระกูลจอมพลังนะครับ ตระกูลนี้จะคอยหลอมอาวุธลับนะครับ 3 หอป้องกันนะครับของตระกูลแข็งแกร่งเนาะคอยป้องกันและก่อสร้างสำนักเนาะหอที่4นะครับคือหอว่องไวนะครับของตระกูลความเร็วนะครับ คอยสอดแนมและรายงานข่าวนะครับ ภายในสำนักถังนะครับ ก็จะมีหอต่อสู้กับศัตรูภายนอกเนาะก็จะเป็นห้องเก็บอาวุธลับนะครับ กระจายอยู่ทั่วสำนักเลยนะครับ เพื่อป้องกันสำนักเนาะมาหงจิ้นรับหน้าที่คุมหอต่อสู้ไปนะครับ ส่วนงานธุรการนิ่งหลงหลงและเอ้าสื่อขารับไปนะครับ การสร้างและประกอบอาวุธลับนะครับ ผู้เฒ่าโหลเกานะครับ รับไปเนาะทำหน้าที่แทนถังซานนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลตกหล่นนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม